ไปร้าน10เดี๋ยวร้านมาเว้ยน้องร้านมาเว้ยสนามบินไอ้ล่างร้านมาร้านหนึ่ง
ไม่ได้ขอเอา
งานด่วนเลย โฮซิโร่ใช่ครับ
ไม่ต้องขึ้นหรอกนะ
ยังไม่ไหว เอลดีเขายังไม่ไปเล่นเลยดูปืนว่ะ
ไม่ขึ้นใช่ไหม
ไอ้เหี้ยที่ไม่ได้มันรันแบบรันจัดขนาดนั้นเลยเหรอวะ
อันคิดเองอะ
เฮ้ยมันเดือดจังวะไอ้เหี้ยเดือดเกิน
อะไรสักอย่างนี่แหละ
เหมือนปีศาจอะ ยอมอะ
เขารัดอัศวินรัตติการบวกเติมเยอะด้วยอ่ะแม่ง
เออแม่งทั้งรัติกทั้งเติมเยอะทั้งออนบ้ามันอะไรวะเนี่ย
มันอยู่ในนี่เนาะ
เขาอยู่เซตเนี้ยประมาณ2 ปีแล้วอ่ะ
แม่งกระทืบได้หมดอ่ะกูบอกเลยพวก LK พวกอะไรเงี้ยถ้ามัน
ไม่ไหวหรอกตอนนี้ผมบอกเลยนะ
ไม่ไหวมันหรอก
แม่งเยอะเกิน
แล้วเมื่อคืนมึงไปเสียตังค์ให้มันทำไมไม่กระทืบมันไปเลยวะ
อ้าวจะยังไงเนี่ยกับเราเนี่ยนะคุณบอล
ไม่ก็ถ้าแบบที่เป็นเอ็กมันอยากตีมากก็ตีลองตีมันดูจะเป็นไรไป
ไอ้เหี้ยแทนจะเอาเหี้ยนี่ เดี๋ยวมันจะช้อนอีกขี้เกียจโดนช้อนอยากตีกับมัน
คนที่จะช้อนคนมึงฟังนะคนที่จะทำอย่างนั้นนะเวทยังมึงฟังยังไงเวทก็ไม่ทำไว้โฮปที่ชอบทำอะไรสัว
พี่รู้พี่คิดผิดแล้วผมบอกให้มันทำมันจะทำเพราะมันเตรียมประมูลนี่มันจะทำไง
ไม่ทำหรอกครับมึงมองเวทแย่ไปโฮปอะแย่สุดไอ้เหี้ย
พี่ฟังนะโฮปมันก็แย่แต่ไอ้เหี้ยเวทอะผมบอกเลยแม่งตัวการใหญ่คือ
โฮปอะตอนคุยตอนมารู้จักกับเรามันคือแก๊งเราคุยกันดีมันก็ดีเว้ยแต่ตอนมันเหี้ยมันก็เหี้ยมึงเคยเห็นมึงไม่เคยเห็นหรอ ตอนมันดีมันดีเออตอนมันดีกูรู้ว่ามันดีไอ้เหี้ย แต่ตอนมันเหี้ยมันเคยดีกับมึงไหมตอนมันเหี้ย no สน no care เอาตายอ่ะไม่งั้นแซมบ้าไม่แตกหรอกไอ้เหี้ย มันไม่สนนั่นหน้า no สน no care
เป็นแผลที่ผมเรียกพี่เบ๊กไก่เสียเวลาแต่ผมที่จะเอาอ่ะคือผมยาวไอ้เหี้ยเวท ไอ้เหี้ยผมบอกให้มันเลื้อนจริงพี่ไม่อยู่เว้ยเพื่อพี่อยู่อ่ะพี่ลองถามคนนี้มันเลื้อนมันเพราะมันจะโฮมไงไอ้เหี้ย
มันจะทำอะไร
สัวมันเล่นสัวแบบงานร้านใช่ป่ะแบบแทงเลยแบบทำอะไรแบบสัวๆแบบคือมันจะเอาอ่ะคือมันมั่นใจฟิตใหม่มันอ่ะ
โอ้ยเวทมันเป็นอย่างนั้นมันสู้เราไม่ได้หรอก
เว้ยก็ต้องเล่นให้รู้เรื่องไงให้รู้จักไง
ถ้าเทียบกันอ่ะเด็กเวทอ่ะกูเดินคุยได้ทุกคนนะยันเอ็กยันอะไรนัดตีนัดอะไรยังได้เลยไม่จำเป็นต้องอะไรด้วยซ้ำแต่คือโฮปเนี่ย พฤติกรรมเนี่ยแบบหยุดไม่อยู่อ่ะสักอย่างหนึ่งอ่ะจะตีก็จะตีอย่างเดียวอ่ะ รอบล่าสุดมันจะเอามันก็จะเอาอย่างเดียวนะเรื่องโง่ๆ
ผมไม่อยากตีเพื่อแพ้พี่เข้าใจว่าคือกับโฮปอ่ะคือมันต้อง 5.0 สัก10
พวกไอจอดี้พวกอะไรเงี้ย เอามึงยิงทำไมเนี่ยไอเด็กเหี้ยฮะ ใครเนี่ย
ให้มันรู้จักก้มบ้างไหมพี่เราทำคนอื่นบ้างถ้าเกิดเราเอาแต่เราเอาแต่ตี MKK บนลูป
กูเอามึงกูเอายับนะ
มันไม่ไหวหรอกพี่มันเสียเวลามันต้องค่อยๆของค่อยๆขึ้นพี่ นะว่าพี่แบบว่าอยากเคลียร์แต่ถ้าเกิดมันจะเปลืองไหมพี่
มันจะเปลืองอะไรมันตีแล้วตีเวทมึงได้อะไร
เอาให้มันรู้จักก้มไงเล่เลิกเกียวหวานเนี่ย
เปลี่ยนแผนเลยกูไม่เอาเวทกูจะเอาโฮปไปเฮีย เวทกูเวทเดี๋ยวกูคุยเองเอาก็เวทมันไม่ได้มีเฮียอะไรเนี่ยเวทตีไปก็ชนะ
มันเลื้อนพี่ลองถามคนในแก๊งเนี่ยอ่ะไอคนที่โดนเวทมึงเล่าเดี๋ยวมึงเล่าเดี๋ยวมึงเล่าเดี๋ยวเนี่ยมึงเล่าเดี๋ยว
มันทำอะไรมึง
มึงเล่าเดี๋ยวไอพวกพี่ไม้อะไร
ไม่มีหรอก
มึงเล่าดิเมื่อกี้ก็สดๆก็มีอีกอัน
พวกไม้เฮียอะไรมึงลองให้ไม้เดินไปหาโฮปเด้แล้วมึงเจอพวกเฮียนั้นเราเด้หนักกว่าเวทอ่ะไอ้เฮีย แล้วมันได้โอกาสนะไอ้ดำเดินไปคุยสภาบอกว่าพี่เลสรอก่อนได้ไหมคนผมยังไม่พร้อมมึงก็คุยกับน้องกูเดี๋ยวน้องมันเดินมาไม่เอาไม่เอาคุยอะไรสัตว์ไม่เอามึงภาพมันขึ้นไปในหัวมึงหมดแล้วเว้ยกูจะบอกมึงให้นะ พวกไอ้เลสไม่เท่าไหร่น้องๆมันอะตัวเฮีย มึงก็รู้ไอ้สัตว์ ไอ้เลสมันไม่ได้มีปัญหาเลย
มันยังน้อยมัน
น้องมันอะตัวเฮียเลย
ต้องแข่งเอาตอนพร้อมๆหน่อยพี่
มึงจะเอาอะไรเนี่ยรถกูมัดแต่งรถเฮียอะไรมึงขายแม่งทิ้งให้หมดดิแล้วมึงก็เช่าเอา กูให้ขายเลยขายไปให้หมดเลยรถกูมีกี่คันรถ limited อะไอ้เหี้ย แม็กลาเรนมัดแตงรถยอดเหี้ยมึงขายแม่งทิ้งแล้วมึงเอาเงินไปทำอะไรก็ไปทำไป มึงจะดันอะไรอะ มึงก็ดันแม่งเด้เหี้ยแล้วมึงตีโฮมึงตีเวททำเหี้ยอะไร มึงก็รู้ใครเหี้ยกับมึงใครดีกับมึงไงสัตว์ ไอ้พวกเหี้ยเนี่ยแม่งเหี้ยจริงอะไอ้โฮปเนี่ย
เห็นด้วย
มึงไม่รู้อีกเหรอ
ลั่นเลยไหมเฮียลั่นเลยไหม
เวทมันไม่ทำเหี้ยอะไรมึงเลยโฮปมึงฟังนะเวทอาจจะมีปัญหากับมึงจริงเว้ยแต่ว่าทุกรอบที่มึงมีปัญหาใหญ่อะโฮปไม่เคยปานีมึงขนาดช็อตที่แก๊งมึงจะแตกอะมันไม่เคยสนเลย ไอ้เหี้ยขนาดเรื่องล่าสุดมึงยังไม่สวนมันอะมันยังซื้อเรื่องเรากูให้ตีเพื่อจบ กูให้ตีเพื่อจบแล้วมึงคิดว่าน้องมันอะดีคือดีขึ้นไหมที่มันตีกับมึงมาชนะมึงไปอะ สุดท้ายแล้วพอมึงไปจิ้มอะไรมันอีกอะมึงก็โดนมันอีกอยู่ดีเว้ย โหมันเห็นมึงเป็นตัวตลกเว้ยถ้ามันจะอยู่ฝั่งเดียวกันกับเราอะไปลุม LK ลุมอะไรตั้งนานแล้วไอ้เหี้ยมันตีกับเรามาตั้งแต่ยุคแซมบ้าแล้วตอนแรกเคยคุยกันว่าเออเนี่ยมึงกลับมาขึ้นแก๊งใช่ป่ะมาจากเลิฟเออเราน่าจะแบบอยู่ฝั่งเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยปีนขึ้นไปได้หมดด้วยกันสรุปแม่งตีกันเอาตีกันเอาไอ้เชี่ยบีมก็เอาจะได้เอาทุกอย่าง ช่องโหว่ใช้ทุกอย่างไอ้สัตว์แล้วมึงเห็นไหมพวกมึงเละกันยังไงไอ้เหี้ยยันร้องมันโปอ่ะมึงจำไม่ได้อ่ะมันเหี้ยพวกมึงยังไงอ่ะทำเป็นลืมหรือไงวะไอ้เหี้ย เพอร์เจอร์ไอ้สัตว์ น่าจะรู้อยู่ใครเหี้ยมึงใครดีกับมึง มึงไป search ดู moment ดิเวทมีเหี้ยอะไรให้มึงไม่ได้มีเหี้ยอะไรสุดท้ายแม่งมีแต่โฮป แค่นั้น น่ารู้กันอยู่เหี้ย ตอนมันมาใหม่ๆมึงเคยกดปะกูเคยพาพวกมึงไปกดปะแซมบ้า โฮปมีปัญหาตอนไหนไอ้ลูกปล่อยตลอดไอ้สัตว์เพราะอะไรอ่ะเพราะพวกไอ้เลสไอ้เหี้ย มันไม่เคยเอาไม่เคยกดปล่อยโตแล้วสุดท้ายโตขึ้นมาได้เป็นไง เอาเละ แค่นั้นเนี่ย มึงควรคิดบ้างเลย
เดี๋ยวผมเข้าใจพี่บอล ผมบอกคือพี่ต้องเข้าใจว่าไอเวทอ่ะคือเราต้องเป็นหน้าที่คนกดบ้างพี่คือเราเล่นแต่มวยรองอ่ะมันไม่ได้สนุกตลอดนะผมบอกให้มวยรองอ่ะ
เหี้ย
ไม่คนกดบ้างพี่ถ้าเกิดเราไปโดนเขากดอ่ะน้องในแก๊งมันจะงอมเหมือนที่พี่เคยบอก
ไม่แล้วตีมันมึงได้อะไร
ได้ก็คือมันเล้าไงพี่บอลเข้าใจไหมคือไอ้ลูน่ามันพูดกับไอ้นั่นกับโฮปไงพี่บอล โฮปแปะแล้วไม่เสียอะไรอยู่แล้ว
เฮ้ยตาย อะไรวะเราหมดแล้วเหรอไอ้เหี้ย ตายกันอย่างไวเลยหมกตรงนี้หมดเลยอะไรวะเนี่ย
พี่หมอ
มันไม่ไหวเว้ยกะโฮปมันไม่ไหวกะเวทมันตีไปมันไม่ได้อะไรเว้ยมันแทบจะไม่ได้อะไรเลยเว้ย กะเวทอะจริงๆมันเท่ากับศูนย์นะ zero อะเวทอะตีไปก็รู้มืออยู่มันชนะ แล้วมันไม่ได้เงินด้วยเหี้ย แชร์ลูน่าทำอะไรเขาไม่ได้หรอกสุดท้ายเขาก็เติมหลักแสนมึงตีเขาไปของเขาไม่มีวันหมดหรอกซ้อรัว เขาแบบเงินเป็นพันล้านอ่ะไม่มีวันหมดอ่ะตีเขาไม่มีวันตายอ่ะ ไม่มีวันแตกอ่ะเราจะตีเขามันก็ได้แค่ story ละ10 ล้าน เต็มที่อ่ะเงินเดิมพัน10 ล้าน20 ล้านอ่ะไม่มีวันหมดครับผมพูดตรงๆ ถ้าให้เรียงอันดับคนของเยอะลูน่าอยู่
หมอเอาหนูมาทำไมอ่ะ
ตีไปแล้วมันไม่ไหวเว้ยมันเปลือง
top three top three แน่นอนอ่ะ top five แน่นอนอ่ะ ลูน่าตีไงของก็ไม่หมดหรอกไอ้เหี้ยมึงดูเขาเติมด้วย แค่นั้นน่ะ มันตีไงมันก็ไม่ตายหรอกเว้ยอดัมเบสอะ
คือพี่เข้าใจไหมคือไอเวทที่มันกวนส้นตีนเพราะมันคิดว่าเราไม่กล้าเล่นไงพี่ตอนเนี้ย
ก็เข้าใจไว้ว่าพี่อดำอยากกดให้มันจบๆไอ้เงี้ยเดี๋ยวมันก็เป็นแบบโฮปอะที่แบบตอนแรกแบบสู้ไม่ได้แล้วแบบพอกลับมาก็มาตีเราแตกเลย
ใช่ เออเดี๋ยวก็เป็นแบบโฮปอะเข้าใจปะ ถูกต้องถูกต้อง
กูมั่นใจว่าเวทไม่เป็นว่ะ
ไม่มันอาจจะมาเล้าอดัมหรือเปล่า
มันเป็น
ไม่เป็น
อดัมเลยแบบอยากตีอ่ะ
ไอ้เหี้ยสุดท้ายเอ็กอะมันเพื่อนกูมันคนละ
ใช่
feel กับพวกไอเลสแน่นอนเว้ย กูกล้าพูดเลยว่าไอเลส
พี่เข้าใจไหมอะไรกับพี่ผมก็คุยปกติ
ยังให้น้องจูงแต่ไอเอ็กไม่ให้น้องจูงไว้ถ้ากูคุยกับมันถ้าเราไม่ไปกดมันอะ
คือภาพโฮปอะมันจำได้ทุกคนแหละพี่ใครอยู่แซมบ้าแต่เวทตอนเนี้ยมันเกินไป
กูคุยได้เว้ย
มันกวนตีนที่มันกวนส้นตีนคือ
พี่มันต้องเข้าก่อน
มันทำอะไรมึงวะมันทำอะไรมึง
มันเกินไปตอนนี้เวทอะมันปีน
มันทำอะไรมึงขนาดนั้น
คือ
มั่วเลย
ตีแบบเลื้อน
อ่าไม่
ไม่มัน
มึงก็ต้องบอกเหตุผลให้บางบอลฟังดิ
ไม่บ่อยบอกมัน
มึงฟังนะมันปีนมั่วแต่กูจะบอกให้มึงแค่สองข้อมึงจำสองข้อนี้ไว้ให้ดีนะ
มันทำอะไรบ้าง
เมื่อไหร่ที่มึงมีปัญหาสองข้อนี้โฮปมันจะมาหามึงทันที ข้อหนึ่งนะ เอางี้อดัมกูคงไม่ต้องพูดเยอะข้อนี้มึงน่าจะรู้อยู่แล้วบางทีโฮปอ่ะมึงไม่ต้องด่ามันในเกมอ่ะบางทีมึงแค่นั่ง stream คุยกับคนดูอ่ะ ถ้ามึงด่าพวกมันอ่ะ มึงก็เรื่องก็มาหามึงแล้ว แค่นั้นแหละโฮปมันตีไม่เรียกหน้าไอสัตว์กูจะบอกให้มันเอามาหิดกว่าเวทเยอะ อันนี้คือข้อแรก
ถ้าพี่อยากคุยพี่ก็คุยกับเวทเลยถ้าเกิดมันอยากต่างคนต่างอยู่ก็ต่างคนต่างอยู่ไม่ใช่มันมาเลื้อนเว้ย
ถ้าเกิดมึงคิดว่าโฮปมันจะเป็นคนดีแล้วอะมึงจำข้อนี้ไว้ก็อย่าแพร่มถึงมันในตอนมึง stream อะตอนมันเล่น
ไม่มีไม่พี่ฟังนะผม
ร้านมันทำหน้าเขียดใส่มีกูเห็นบ่อยตายพวกเฮียบอลเฮียอะไรเวลาเจอก็นั่งพูดกันหมดอะ
ใช่
สุดท้ายแล้วคนแค้นมันแค้นเว้ยเฮีย
ถูก
แค่นั้นน่ะ
ผมเก็บ5เก็บ6มันผมก็พูดหน้า stream นะว่าแบบ
นั่นแหละคนแค้นมันแค้นมึงฟังกูดิแล้วก็ทีเนี้ย โฮปอ่ะไอเวทอ่ะถ้ามึงตีกับมันเสร็จมึงอะไรมึงจะเป็นคู่แค้นกับเวทกูไม่ได้ว่าอะไรเว้ยมึงจะตีมันไปตลอดก็ได้เว้ยแต่สุดท้ายแล้วอ่ะปีศาจที่มันจะออกมาจากเงามืดอ่ะมันคือโฮปมึงรอดูตอนนี้อาจจะยังไม่ใช่อะแต่มึงจำคำพูดกูไว้มึงบันทึกเสียงไว้ก็ได้แล้วเดี๋ยวพอเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นอ่ะมึงจะนึกถึงคำพูดกู แค่นั้นแล้วมันจะไม่มีคำว่าอ่อนให้มึงแค่มึงขอเวลามันวันเดียวมันจะไม่ผ่อนให้มึงแม้แต่ก้าวเดียวขนาดเป็นกูมันยังไม่สนเลยนับภาษาอะไรกับมึงแค่นั้นกูเคยเป็นหัวหน้าแก๊งมันนะเว้ยกูเคยให้ทุกอย่างมันนะเว้ยมึงอย่าลืม ไอ้เหี้ย4 ปีนะ
ผมก็อยู่
นั่นแหละ
อยู่กับพี่ผมก็
กูรู้จักไอเลสยิ่งกว่าพ่อกว่าแม่มันอีกมั้งเนี่ยเพราะฉะนั้นไอเลสมันคือเพื่อนกูกูรู้มันเป็นยังไงเวลามันเอาจริงมันเอามาหิดแค่นั้นมึงจำไว้
แล้วถ้าเกิดเราไปเปิดแผลพี่บอลมันก็จะเอาเรายาวครับพี่ทีนี้คนก็
มึงจำเอาอย่างงี้มึงไปตีเวทแต่มึงจำคำพูดกูไว้ให้ดีแล้วกัน พอมึงตีเวทไปตีเวทมาบางทีอ่ะมันอาจจะอยากบ้ากับไอ้ไมค์หรือใครสักคนที่แม่งเคยมีแผลกับมันก็ได้มึงอาจจะไปแค่ไปเล่นงัดร้านกับมันแบบโง่ๆอ่ะแต่มันเอามึงจริงฮะ มึงรอดูไอ้พวกนี้แม่งผีเข้าผีออก แล้วมันอยู่เป็นด้วยนะตอนมันสู้ไม่ได้หมอบแบบหมอบทุกการ์ดอ่ะ แต่ตอนมันสู้ได้มันไม่สนน่ะไอ้พวกนี้รู้มือแค่นั้นเนี่ยมึงก็ระวังคำพูด
งั้นตอนเนี้ยอดัมคือมึงต้องใจเย็นแล้วบอกเหตุผลว่าทำไมถึงอยากตีเวท
ไม่กูไม่ต้องบอกกูไม่ต้องบอกผลได้เอาคนที่โดนน้องในแก๊งเล่าได้เลย
ไม่ต้องบอกอย่างนี้ว่าคือตอนเนี้ยเวทอ่ะมึงสู้ได้มึงเข้าใจไหมไพ่มันจั่วมามันก็บอดเว้ยตอนเนี้ยมึงแดกเต็มอยู่แล้ว มึง
ต้องมันสู้ได้
แต่ว่าแบบโฮปอ่ะคือมึงยังสู้มันไม่ได้มึงเข้าใจไหมสิ่งที่กูจะสื่อก็คือถ้าเกิดเวทมันแหลมกับมึงหรือมึงแหลมกับมันมึงตีกับมันมึงได้แต่พวกมึงอ่ะจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่ง เวลาที่กูบอกว่าอย่ามีเรื่องทีไรอ่ะไม่ตีโฮปทีไรไม่อยากมีปัญหาแก๊งใหญ่ทีไรอ่ะมึงมักจะมีทุกทีเอางี้มึงย้อนกลับไปดูมีเรื่องที่เกิดขึ้นจากกูยังที่มึงตีกับโฮปมึงย้อนไปดูไปตั้งแต่บ้าเลยก็ได้อะมีเรื่องที่กูไปหาไหม มีเรื่องที่ไอแบบคนแบบที่มันอยู่เป็นไปหาไหมไม่มีเว้ยเรื่องล้วนแล้วแต่เกิดจากพวกมึงล้วนๆเพราะฉะนั้นมึงควรบอกตัวมึงเองถ้ามึงอยากเบนเข็มมึงก็ต้องเบนเข็มให้จริงไม่ใช่มึงเบนเข็มแต่มึงแกว่งตีนหาเสี้ยน สุดท้ายใครซวยแล้วซวย
ผมไม่เคยมีเรื่องกับโฮปนะผมบอกให้ตั้งแต่มามี
แต่น้องมึงมีไง
ใช่ไงก็ถูกว่าไงคือผมเข้าใจพี่ที่บอกว่าตีกับโฮปอะแต่สุดท้ายมันตีไปณตอนนี้มันยังไม่ไหวพี่บอลตีไปมันแพ้มันเสียมูดผมบอกให้มันแต่ว่าถ้าเกิดไอ้เฮียเวทอะคือตอนเนี้ยที่มันมั่นใจอะเพราะว่าเวลามีเราแหลมใช่ไหมเรามันแหลมอะเราไม่กล้าเด้งมันไงพี่ เข้าใจไหม
เราไม่กล้าเด้งมันตอนไหนวะเวทอะ
ไม่ใช่ไม่กล้าเด้งตอนไหนพี่คือตอนนี้เรารอคนเข้าพรุ่งนี้ไงก็พรุ่งนี้ผมถึงบอกไงว่าถ้าเกิด
รอคนเข้าอยู่ไงพี่
ใช่รอวันนี้ไง วันเนี้ยหลังเที่ยงคืนเนี่ยเอาเข้าได้แล้วเนี่ย จะได้เลื้อน
ผมว่าพวกเหี้ยนี่มันแค้นผิดคนว่ะมันควรตีกับพวกโฮปอะ
ไม่จับอีโมเลย
สุดท้ายแล้ว
จะเอาอ่ะพี่เข้าใจปะ
เอาง่ายปีศาจจอร์ดี้อ่ะถ้ามันไปแหลมใส่พวกไอ้จอร์ดี้เมื่อไหร่โดนแค่นั้นแหละ
โฮปมันเป็นยังไงผมก็รู้ผมอยู่พี่เลนมาแต่สุดท้ายอ่ะตีโฮปไปตอนเนี้ยคือมันแพ้ไงพี่เข้าใจไหมตีไปมันไม่ได้เคลียร์แผลแล้วยิ่งไปเปิดแผลมันก็กว้างกว่าเดิมทีนี้เรื่องก็ไปกันใหญ่
แล้วมึงแล้วมึงรู้ได้ไงว่าถ้าเราตีแล้วเราจะแพ้ มึงตีกับมันสัก20รอบมึงจะแพ้หมด20รอบเลยอะถ้ามึงลองครบ ถ้ามึงลองครบ20รอบแล้วมันแพ้อะกูถึงจะยอมรับในคำนี้เว้ย กูไม่เคยเชื่อนะ
เราต้องปรับ mindset
ไอ้เหี้ยไม่งั้น นัดล่าสุดแมนยูมันจะชนะได้ไงวะ ไอ้เหี้ยถูกป่ะแพ้มาตลอดอะไรเกิดขึ้นได้น้อง ในเนี้ย
เราต้องปรับ mindset ทุกคนอะถ้าเราจะตีโฮปอะให้ไม่เหมือนตอนที่เราตีกับ LK ตอนนั้นอะ
ของแม่งก็ไม่ได้หาง่ายเลยประเทศเราอะ มันชิวมันแค่ขาดอาวุธแดงซึ่งอาวุธแดงแม่งไม่ได้มีผลถ้าให้เรียกกันนะแก๊งโฮปอาวุธแดงทั้งแก๊งลงพื้นกับมึงปืนอีโวอ่ะขึ้นมาเรื่อยๆซึ่งตอนนี้โฮปแม่งก็ไม่ได้มีอีโวนะถ้าลูน่าออกไปแล้วอ่ะ ถูกไหมล่ะ แล้วพวกมึงก็ไม่ได้มีด้วย ว่าไง
อย่าง
ปูเล่น power เล่น power ปู
ไม่ แบงค์พี่
แบงค์ว่าไง
ผมถ้าสมมติพี่ชิงบ้านรี L2 มาได้ใช่ไหมแล้วพี่จะได้ skin
พี่ลองถาม
ได้
แล้ว L2 จะเสีย skin ไหม
อะไรวะเวทมาเล้ามั่ว
L2 เหรออ๋อ L2 มันไม่เสียมันเป็น skin เก่ามันเป็น season เก่า
ไปถึง season ใหม่ก็คือจะเสียใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่น่าจะเป็นติดบ้านติดอะไรไปอะรอเขาออกกฎแบบชัดเจนมาก่อน skin มันยังไม่ครบแก๊งเลยมึงยังไม่ได้จับเลยเนี่ย skin เนี่ยยังไม่มีใครได้จับเลยเนี่ย
แล้วไม่เจอเลยไหมครับ
เจออะไรเก็บปากไปกินข้าวดีกว่ามา
พี่ออกให้คนหนึ่งได้ไหมผมจะใช้
ผมเองครับบอส
เอามาเดี๋ยวเจอกันเลยก็ได้มาเจอกันเลยก็ได้มาเจอมาอะไรอะอะไรอะ
ออกแม่งทุกแก๊งไอ้เหี้ยแล้วมันก็ เหมือนฟักตัวใหม่อ่ะ
ไม่ตี
ไปเลี้ยงหมาไปเสียเวลาว่ะไอ้เหี้ย ไปดูแลหมาด้วย
ไม่ตีเผลอไปอ่ะปล่อยเลยหมอปล่อยเลยมันเลื้อนพวกนี้มันเลื้อนปล่อยแล้ว
จริงนะถ้ามึงหมอบได้เดือนนึง
หมอเลขอะไรหมอเลขอะไร
ซ้อมมึงส่งของมึงทำของกันเรื่อยๆอ่ะ
085ค่ะ
อันยังส่งช้ากันเลยเห็นไหมเนี่ย
ทำไม่ได้หรอกพี่พูดตรงๆ
ของร้านยังส่งช้ากันอยู่เลย
ค่าชุบครับ ควายแม่งตีทีเผลอแม่งเลื้อนนี่แอคไอ้เหี้ย LK ยุคตกต่ำ
เอา
แก๊งแม่งโพสทวิตบอก LK ยุคทองยุคมืดสภาพยุคตกต่ำหรือเปล่าวะ
อะไรครับ
อ้าวไม่ตีใครเราต้องแบบ แต่ของเข้าไม่เอาของออก เล่น
พี่เบิร์น
เก็บของ
พี่เบิร์นอยู่ไหนพี่เบิร์น
เนี่ยเห็นไหมมันไม่เหมือนกันเว้ยเอาจริงๆนะ L ถ้าเทียบกันอะ LK อะมันยังไม่ได้ขนาดโฮปอะเข้าใจไหม LK อะสุดท้ายมันเคยกดเราแต่ว่าสุดท้ายมันผ่อนมันก็ผ่อนมึงเข้าใจไหม เหมือน LK มันแค้นโฮปอย่างเงี้ยมันตีจังหวะมันตีไม่ได้แก๊งโฮปมันไม่พร้อมมันก็ไม่ได้หาเรื่องตีอะไรตีมันต่างจากโฮปนะ LK มันแค้นมึงจริงเวลามันตีกับมึงแต่มันไม่มี mood แบบกดจนตายนะเว้ย LK อันนี้คือใน LK นะ เนี่ยมันไม่มีแก๊งไหนเว้ยมีแก๊งเดียวที่แบบมัน
จะทำ
พอมันจะเลื้อนมันเลื้อนสุดอะคือโฮปอ่ะถ้าเกิดมึงมีเรื่องกับมันปุ๊บมันยังซื้อเรื่องมึงไม่ติดมันมาตีกันร้านมันก็ไปชุบมึงละนั่นคือโฮป ของ LK มึงตีจบอ่ะสมมติมันอยากตีมึงมากๆโอเคมันเลื้อนใส่มึงมึงตีกับมันจบคือแล้วมันก็จบไปเลยนะเว้ยแล้วกว่าจะมีเรื่องกันใหม่อย่างเงี้ย เนี่ยไม่เหมือนกันเว้ยจริงๆเนี่ยโฮปแม่งเอาบ้าจริงอะโฮปอะมันบ้าโฮปมันบ้า
หมกแบบ OG อ่ะ3 อาทิตย์อะยังไงก็มีเว้ย
เมืองมันมีปัญหามันก็ต้องออกไปซ้อมแค่นั้นแหละ
แต่เกาะ
ของมีเหรอของมีเหรอ หนึ่งสัปดาห์ต่อวันก็พอแล้ว
ไม่มันอยากตีเวทให้มันตีเวทมันตีมันก็ไม่ชนะหรอก
ใครอยู่ไม่เป็น
ตีเวทอะเวทไม่ชนะหรอก เวทไม่ชนะเราอยู่แล้วเวทมันก็อาจจะสูสีได้อะถ้าเวทมันพลิกมาโอเคเกมมันอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้
แค่ออกแค่นั้นเอง
แต่ว่าเชื่อผมว่า คนที่เราแค้นจริงมันคือไม่ใช่เวทว่าไงพี่
ถ้าเกิดไปเปิดกว้างนี่มันก็ไปกันใหญ่
ปรับปรามอะไร
กูไม่ได้เลือนขนาดนั้นครับ
กูพ่อมึงอ่ะกูพูดความจริงทั้งนั้นตัวมึงกับตัวเลื้อนเลยดิมาแล้ว ตัวมึงนะครับตัวเลื้อนเลย
ไม่มึงพูด
ไอ้เหี้ย
หน้าบ้านนะเอ้ามึงพูดอย่างนี้ถึงหน้าบ้านนะ
หน้าบ้านอะไรหวัง คือกับผมไม่เคยมีปัญหาแต่กับน้องกูเนี่ยมันทำอะไรก็ผิดไปหมดอ่ะ ไม่งั้นแต่บ้านคงไม่แตกหรอกแค่นั้นแหละ
กูบอกไอ้นะบ้านแตกเพราะไอ้ปิ๊กนะ
อ้าวเพราะไอ้ปิ๊กแล้วไปมีปัญหากับมันทำไมแล้วไม่ปานีเลยอ่ะ
เราถ้าเทียบแบบ performance แบบ
มึงก็รู้อ่ะมึงเคยอยู่กับกูมากี่ปีบอ
เราก็ไม่
แหมพี่ก็รู้อยู่ไอ้เหี้ยนี่แหละความจริงมันก็เป็นอย่างนี้กูพูดไปความจริงทั้งนั้น คือแก๊งมึงอ่ะมันเป็นแก๊งที่เหลือที่สุดแล้วตอนเนี้ย แค่นั้นแหละมึงก็รับสภาพอ่ะ แต่มันรับสารละแค่นั้นแหละน้องกูแหลมปุ๊บโดนปั๊บอ่ะเฮ้ยไป airdrop ดีกว่าไป28อ่ะไปชิมลางไป
ทีนี้สายไฟมันขายไม่ออกแล้วเหรอ
น้องๆไปชิมลาง airdrop ชิมลาง airdrop ไปชิมลาง airdrop ดีกว่าไป
ขอซ่อมมาโนนะ